กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผมยังติดตามข่าวแบบ รายวันใช้คำนี้เลยนะรายวันรายทุกวันว่ากันง่ายๆนะครับว่าครม.เนี่ยจะเสร็จกี่โมงนะประชาชนเนี่ยนะครับก็รอเงิน หมื่นนะตอนนี้คงไม่คงพูดได้ไม่อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าเป็นดิจิตอลใน รอบแรกภายในเดือนกันยายนนี้นี่ก็เข้าสู่ วันที่สามแล้วนะหนึ่งสองสามนะวันที่สามเราทำงานกันแบบสื่อแบบยุคนเนี่ยนะครับเกาะติดสถานการณ์แบบหายใจรดต้นคออย่างแน่นอนนะคืองานนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆการทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมันต้อง ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะ เออนายกนายกว่ายังไงแล้วเงินหมื่นที่ประชาชนเนี่ย รอกันใจจะขาดแล้วก็เป็นปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับตามแบบทุกวันนะ นะวันหนึ่งก็มีสองสามรอบนะเอาแบบอ่านข่าวโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมไปถึง อ่านข่าวผ่านทางโทรทัศน์ไปติดตามก็ได้นะครับช่องเนชั่นทีวียี่สิบสอง ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มสิบห้านะครับ แบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกก็ ถึงสองทุ่มช่วงหลังก็ สามทุ่มห้าสิบห้าจนถึง สี่ทุ่ม สิบห้านะครับนะ ก็ไม่ได้ละครับมันต้องติดตามมันแบบนี้ข่าวสารคือ เอาว่าเดือนนี้จะพูดทุกวันนะนะจนกว่าจะได้ตังค์นะ คือไม่ใช่อะไรนะครับคือถ้าถึงเวลาเนี่ยจะมาบอกว่าเอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ทันแล้วเนี่ยมัน คุณผู้ชมว่ามันได้ไหมล่ะ ได้ไหม ผมว่าไม่ได้นะ คือจะบอกว่าเฮ้ย คิดไปเองนะยังไม่ได้แถลงยังไม่ได้รับปากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห เอาตั้งแต่คุณทักษิณไปพูดบนเวทีรัฐมนตรีช่วยคลังก็พูดถึงความเป็นไปได้ใครต่อใครก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามีทางไปได้แล้วมีทางออกที่ดี คือทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็เหมือนชัดนั่นแหละ มันก็เหมือนชัด เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเนี่ยนะคือเราไม่ได้ไปว่าเขานะแต่งานนี้เนี่ย ถ้าตระบัดสัตย์นะกับประชาชนนะเกี่ยวกับเงินหมื่นเนี่ยพังพินาศดังเลยได้เลยนะซึ่งก็เชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยคงไม่คงไม่ทำแบบนั้น คือมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณมันพร้อมแล้ว นะ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนี่ยก็โปรดเกล้าลงมาแล้วงบก็มีแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วก็รวมกับงบกลางอีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาทที่กันเอาไว้นะครับเอามารวมกันเนี่ยมันก็แสนสี่ ก็แจกได้สิบสี่ล้านคน ระดับก็คือต้อง จะได้กี่ล้านคนอันนี้คือรอบแรกนะคุณผู้ชมครับเอ่อสิบสี่ล้านห้าแสนคนโดยประมาณนะครับเป็นกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ ประชาชนผู้พิการนะ อันนี้แนวโน้มนะคือคือผมว่าแจกก็แจกแน่แต่จะแจกใครเนี่ยนะแจกกลุ่มไหนมันก็ค่อนข้างชัดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอรัฐบาลแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็ เราก็มาเร่งอ่ะเหมือนใครพูดรู้ไหมฮะเมื่อวานนี้คุณอุ้งอิงพูดนี่ผมให้ดูข่าวเนี่ยแพทองธารประชุมสสพรรคเพื่อไทยปลุกทุกคน พร้อมกับเหยียบคันเร่งผลิตผลงานออกมาให้เร็วที่สุด ขอบคุณรัฐบาลเศรษฐาที่วางรากฐานมาให้ทำให้ดอกผลออกในช่วงนี้นะครับ ก็คือไปประชุมสสพรรคเพื่อไทยอ่ะ คุณแพทองธารรัฐมนตรีแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วยสั่งสสเลยนะ บอกว่าต้องเหยียบคันเร่งเดี๋ยวนี้ รอช้าไม่ได้ อ่า ต้องเหยียบคันเร่งสสอ่ะขอบคุณนะคุณเศรษฐาวางรากฐานเอาไว้ดีนะ เหยียบคันเร่งใส่เทอร์โบก่อนเลยเนี่ยบอกนายกเนี่ยใส่เทอร์โบก่อนเลยภายในเดือนกันยายนเนี้ย คือผมพูดตรงๆนะผมไปเจอชาวบ้านเนี่ยต่างจังหวัดไปบริจาคของน้ำท่วม <coughs> ชาวบ้านเขาได้ของถุงยังชีพได้รับการช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ชาวบ้านเขารอที่สุดก็คือเงินสดครับ คือเงินสดครับ นะตอนนี้ที่อยากได้ที่สุดอย่างเงินสดนะครับอันนี้พูดตรงเลย นะ คือตอนนี้มีคนไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมถูกไหมอันนี้พูดตรงๆนะ ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมแน่นอนข้าวของเครื่องใช้ก็จำเป็นนะก็จำเป็นแต่ในแง่ของชาวบ้านตอนนี้เขาอยากได้เงินสดน้ำท่วมบ้านเสียหายเขาต้องซ่อมแซมบ้านเขาต้องให้เงินลูกไปโรงเรียนบางคนงานการก็ไม่ได้ทำต้องหยุดไปชั่วคราวรายได้ก็ไม่มีเพราะทำงานรับจ้างรายวันแบบเนี้ย การเกษตรก็ได้รับการเสียหายไม่รู้ว่าภาครัฐเนี่ยจะเยียวยากี่โมงนะเพราะ ตอนนี้ทั้งผู้ประสบภัยไม่ประสบภัยอุทกภัยเนี่ยนะครับเขาอยากได้เงินสด นะ เออถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้คนที่จะไปช่วยเหลือเนี่ยนะถ้ามีสตุ้งสตังเยอะพอเนี่ยนะครับเงินสดก็ดีนะอืมเงินสดก็ดีชาวบ้านเขาต้องการจริงนี่ผมพูดตรงๆเลยนะครับเพราะนั้น สั่งเหยียบคันเร่ง เดือนนี้ติดติดเทอร์โบก่อนเลยชาวบ้านรอใจจะขาดอยู่แล้ว ทีนี้แล้วมันรออะไรอ่ะมันช้าอะไรอ่ะนะมาดูนี่ มันช้าอะไรผมให้ดูนี่ นี่ อันนี้ผมคุยกับทนายเดชาช่องเนชั่นเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทนายเดชาว่าว่าอย่างไรคือทำไมมันช้าเหลือเกินในการตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับอ่ะกลับมาเจอนะ ทนายเดชาบอกว่า รัฐบาลจะแต่งตั้งรัฐมนตรีก็ควรเลือกคนที่ไม่มีปัญหาด้านจริยธรรมมีเยอะแยะไปในพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลแต่ก็ไปเลือกไอ้พวกที่มีปัญหาดังนั้นการจัดตั้งรัฐบาลมันก็เลยช้าไง ช้ามาจากนายกเพียงคนเดียวเนื่องจากต้องตอบแทนบุญคุณกันโดยไม่เห็นหัวของประชาชนใช่หรือเปล่า คุณผู้ชมว่าใช่ไหมอันนี้เป็นมุมมองของ ทนายเดชาช้า ช้าเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยมีคุณสมบัติอ่อนไหวเหลือเกินผมขออนุญาตตั้งชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี กลุ่มเปราะบางนะเออกลุ่มเปราะบาง ตามรายงานบอกว่ามีรัฐมนตรีที่มีประวัติเออเหมือนกับจะไม่ มันจะไม่สู้ดีมันสุ่มเสี่ยงมันเปราะบางอ่ะตั้งสิบเอ็ดคนเลยนะ อาจารย์เดชาก็บอกว่าก็เปลี่ยนคนสิมันจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงเดี๋ยวโดนซ้ำรอยเหมือนคุณพิชิตกับคุณเศรษฐาเนี่ย นายกก็ปิวอีกนะนายกก็ปิว ก็เลย บอกว่างั้นเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเนี่ย แต่ไม่เปลี่ยนหรอกครับนะ ทนายเดชาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเป็นลักษณะของก็พวกพ้องอ่ะก็เป็นแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลเขาจะเอาคนอื่นได้ยังไง นะใครๆก็อยากเป็นรัฐมนตรี เพราะนั้นก็เลยทำให้กฤษฎีกากับ สำนักงานเลขาธิการคอรมอเนี่ยทำงานหนักครับ เพราะต้องตรวจสอบประวัติเนี่ยให้ชัดเจน อย่างล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะฮะตอนเช้านี้เลยอัปเดตทุกวันน่ะ เลขาครมยืนยันจะทำให้ดีที่สุดตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่ง นะ <coughs> บอกว่าเป็นรายละเอียดที่ลับมาก ลับมากบอกไม่ได้แต่เลขาครมจะทำให้ดีที่สุดเอาเถอะครับคุณทำให้ดีขนาดไหนนะนี่ผมไม่ใช่คนก้าวร้าวนะแต่ผมเป็นคนพูดข่าวตรงๆ คุณจะทำให้ดีขนาดไหนนะยังไงนักร้องมันร้องอยู่แล้วร้องแน่นอน นักร้องเนี่ยร้องแน่นอน คนที่จะถูกคือยังไม่ได้ทันทำงานเลยนายกอุ๊งอิ๊งยังโดนร้องแล้วอะตั้งแต่เรื่องของการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องคุณทักษิณครอบงำพรรค เรื่องยุบพรรคเพื่อไทย เรื่องอะไรอ่ะเรื่องหุ้นบริษัทของนายก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นขนาดคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะยังไม่ได้ทำงานเลยยังโดนร้องเลย นะนี่โดนร้องไปถึงคดีไอ้สนามกอล์ฟเอาพายที่ดินของยายเนื่อม ร้องไปถึงสมัย การสอบที่จุฬา ดูนะครับ จะตรวจสอบลามไปถึงสมัยเป็นนักศึกษา เพราะฉะนั้นเห็นอย่าง มันก็ร้องได้ร้อยแปดพันเรื่อง รัฐมนตรีถ้ายืนยันว่าจะตั้งคนที่เขามีประวัติแบบนั้นก็ต้องถูกร้องอยู่แล้วตรวจสอบให้ตายก็ต้องถูกร้องเพราะอะไรฮะ เพราะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ทุกคนมีประวัติหมด ประวัติดีไม่ดีก็ว่ากันไปแต่มันไปแก้ไขไม่ได้นักร้องก็ร้องอยู่ดี ทีนี้มันก็ต้องมาลุ้นว่าตอนที่เขาร้องเขาส่งไปที่ปปชก็ดีเขาส่งไปที่กกตก็ดีเนี่ยนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาจะตัดสินยังไงถูกไหมไหนๆคุณเลือกวิธีการที่จะลุยไฟแล้วถูกไหม อันนี้เขาเรียกลุยไฟเดินหน้าเลยลุยไฟไปตายเอาดาบหน้านะเดี๋ยวให้นักร้องก็ไปร้องเอาเขาก็มีสิทธิ์ร้องไงก็รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนั้น ทีนี้ ไหนๆมันก็เป็นแบบนี้แล้วนะก็รีบตั้งรัฐบาลแถลงนโยบายมาช่วยเหลือชาวบ้านดีกว่า ไม่รู้ล่ะอย่างคุณเศรษฐาใครจะไปรู้ว่าแกอยู่ได้ไม่ถึงปีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยใครจะไปรู้ว่าจะอยู่ได้กี่เดือนหรือจะอยู่ครบเทอมไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยรีบตั้งรัฐบาลแล้วก็มาเนี่ยเหยียบคันเร่งเนี่ยถูกแล้วนะเป็นสสช่วยเหลือประชาชนอัดงบประมาณลงมากระตุ้นเศรษฐกิจนะจะเป็นเงินสดจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป ไม่รู้จักแจกทำไมไม่รู้จักแจกทำไมไม่รู้จักแจกทำมาหากินดีที่สุดใช่ครับ การทำมาหากินดีที่สุดนะการทำมาหากินดีอันนี้คือพูดในมุมของของของประชาชนแต่ละคน ทุกคนนะครับการทำมาหากินเนี่ยดีที่สุดแต่ การบริหารประเทศเนี่ยมันมีรัฐบาลไง เราเลือกตั้งเพื่อให้รัฐบาลเป็นตัวแทนของประชาชนเอาเงินภาษีของเราไปใช้เพื่อดูแลพวกเรา รัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลประชาชนอ่า เพราะนั้นเนี่ยทำมาหากินใช่ครับแต่แจก ตอนนี้หลายคนเห็นตรงกันนะครับว่าเป็นนโยบายสำคัญก็อย่าไปคิดอะไรก็ดูสิงคโปร์ดิสิงคโปร์ยังแจกเลยครับสิงคโปร์นี่แจกเงินสดนะนี่ประเทศเขาพัฒนาแล้วเขารวยมากนะครับนั่นน่ะ เขายังแจกเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางเลย เราก็ต้องพูดกันให้ชัดพูดอย่างคนมีเหตุผลนะ นะก็เป็นสไตล์ยุคนนะถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะนะผมก็อ่านข่าวสไตล์นี้ของผมอะ คือผมเรียกร้องผลประโยชน์ให้กับชาวบ้านให้กับประชาชนผมไม่ได้มีหน้าที่มาอวยรัฐบาล คือถ้าวิเคราะห์การเมืองก็คือจะตั้งใครยังไงก็ถูกร้องอยู่แล้วยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลกี่วันกี่โมงกี่เดือนกี่ปี แต่ที่แน่ๆรีบทำงานให้กับประชาชนดีที่สุดเห็นด้วยไหม คุณผู้ชมคิดว่านะอ่ะถ้าคุณผู้ชมก็ นี่คือการรายงานแบบผมนะฮะหากชื่นชอบการทำงานแบบผมก็สามารถ สนับสนุนสินค้าชุมชนของผมได้นะครับเดี๋ยววันนี้ขายของช่วงท้ายรายการดีกว่าไม่อยากรบกวนเวลาการฟังข่าวติดตามข่าวของคุณผู้ชมมากจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวจะมีแหนมชุมชนนะครับจากอำเภอปัวจังหวัดน่าน สุดยอดแหนมยุคนชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา สามสี่ ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งชุดมี สิบซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ